ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับเจอกันวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 นะครับค่ำคืนวันจันทร์ Monday Night มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกให้คอบอลได้ติดตามรับชมกัน 1 คู่นะครับเกมที่ลอนดอนเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเจอกับนิวคาสเซิลนะครับคู่นี้เล่นกันช่วงดึกเลยตี 3ตรงนะครับเหมือนเดิมฝากคอบอลไปด้วยนะครับใครอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนกันนะครับเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันพูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารวงการฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะก็สามารถติดตามได้ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ @eak99 นะครับฝากคอบอลไปด้วย มาดูสถานการณ์ของทั้งคู่นะครับเป็นนัดที่ 28 เจ้าถิ่นเวสต์แฮมเนี่ยก่อนแข่งมาอยู่ 33 แต้ม ผมดูแต้มตรงนี้แล้วเนี่ยน่าจะลอยตัวกับการลุ้นหนีตกชั้นเพราะว่านำอันดับที่ 18 เนี่ยอยู่ถึง 16 แต้มเพราะฉะนั้นก็ต้องทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับสำหรับทางด้านแกรมพอตเตอร์นะฮะทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็โปรแกรมเหลืออีก 11 เกมก็ทำอันดับให้ดีที่สุดนะครับส่วนนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ลุ้นในพื้นที่ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้นะครับมีอยู่ 44 แต้มอันดับ 4 อันดับ 5 6 7 8 พวกนี้มันลุ้นได้กันแบบสนุกเลยอันดับอาจจะดูห่างแต่แต้มนะมันเบียดกันอยู่เพราะฉะนั้นก็ชัวร์เอ็ดดี้ฮาวเองก็คงจะโฟกัสกับการที่จะบุกไปเก็บ 3 แต้มเช่นกันแต่ว่าสัปดาห์หน้านิวคาสเซิลก็มีห่วงอยู่เหมือนกันนะครับกับการที่จะลงเล่นในศึกฟุตบอลคาราบาวครับรอบชิงชนะเลิศกับลิเวอร์พูลที่เวมบลีย์นะครับนักเตะที่มีความเสี่ยงที่จะเจอปัญหาการบาดเจ็บนักเตะที่รอเช็คฟิตอย่างอีซักเนี่ยจะลงหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับส่วนผลงานในช่วงที่ผ่านมานะครับเวสต์แฮมชนะมา2เกมติดกันในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดก็ชนะทางด้านเลสเตอร์ไป 2-0 ส่วนนิวคาสเซิลนะครับก็แพ้ให้กับทางด้านไบรตันในศึกฟุตบอล FA คัพนะครับในเกมก็เสมอกันไป1-1แต่ว่าไปโดนเวลเบกยิงในช่วง extra time นะครับส่วนพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับลิเวอร์พูลเนี่ย0-2นะครับการเจอกันในเกมแรกก็เป็นทางด้านเวสต์แฮมที่สามารถบุกไปชนะนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ปาร์คเลยนะครับ2-0นะครับมาในเรื่องของนักเตะวันนี้น่าจะจัดชุดที่ดีที่สุดทั้งคู่นะครับมาดูในเรื่องในรายของเวสต์แฮมกันก่อนนะครับตัวเจ็บคูฟาวซัมเมอร์วิลเกมรุกอย่างอันโตนิโอฟูคุกแล้วก็รวมไปถึงปาเกต้านะครับแต่ยังมียาลอดโบเวนโมเมดคูดูสตรงกลางมีเอสซันอัลเลสซูเชกเจมวอร์ดพาวแนวรับเครสเวลแม็กซ์คิวแมนโตดิโบประตูเป็นอาเรโอล่านะครับนิวคาสเซิลเนี่ยมีข่าวอีซักอาจจะมีโอกาสได้ลงในเกมนี้เดี๋ยวดูกันอีกทีหน้างานว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวจะเสี่ยงใช้อีซักลงเล่นไหมถ้าฟิตไม่เต็มร้อยถ้ามาเล่นแล้วไปเจอปัญหาการบาดเจ็บส่งผลถึงเกมนัดชิงคาราบาวครับก็อาจจะมีผลเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นอีซักหรือเปล่าแต่คาดการณ์ว่าจะเป็นอีซักได้ลงนะครับเล่นกับโจลิงตันแล้วก็ทางด้านเจคอบเมอร์ฟี่มิดฟิลด์ก็มีทางด้านโตนาลี่นะลุยส์ไมลี่รับเองเนี่ยก็จะใช้แดนเบิร์นฟาบินแชร์ลิฟฟลาเมนโตซ้ายเนี่ยลุยส์ฮอลเจ็บนะครับแล้วก็น่าจะพลาดในเกมนัดชิงด้วยวันนี้จะเป็น match target ส่วนตัวที่ส่งผลกระทบกับเกมรุกของนิวคาสเซิลโดยตรงคือแอนโทนีกอร์ดอนซึ่ง อาร์โทนีกอร์ดอนเนี่ยติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงในเกมก่อนหน้านี้ก็ติดโทษแบนไป 3 เกมส่งผลกับเกมโดยรวมของนิวคาสเซิลใน 3 เกมเลยรวมไปถึงเกมนัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับวันนี้ผมชอบเจ้าบ้านเวสต์แฮมนะครับความมุ่งมั่นในการที่จะเจอกันในวันนี้นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยทีมเริ่มจะลงตัวละก็คงจะเล่นในสไตล์ของตัวเองโดยมีจอร์ดโบเว่นและก็คูดุสเป็นไม้เด็ดในเกมรุกส่วนนิวคาสเซิลเองผมเชื่อว่าเกมนี้เขาจะเล่นกันแบบระมัดระวังตัวอาจจะไปมองในเกมนัดชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพในช่วงสุดสัปดาห์หน้ามากกว่านะครับโอกาสที่เวสต์แฮมจะมีโอกาสเบียดเอาชนะทางด้านนิวคาสเซิลไปได้ผมเชื่อว่ามีเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆว่าเวสต์แฮมวันนี้ไม่น่าแพ้จะ1หรือ3แต้มแค่นั้นเองคู่นี้ผมชอบไปที่เวสต์แฮมนะครับส่วนอีกหนึ่งรายการผมไปที่ศึกเกาโชเซเรียอาอิตาลีครับลาโซเจอกับทางด้านอูดิเนเซ่คู่นี้เล่นที่กรุงโรมลาโซช่วงหลังฟอร์มดีขึ้นเชื่อว่าน่าจะชนะอูดิเนเซ่ไปได้แบบสบายๆเช่นกันนะครับ2คู่วันนี้ครับ Monday Night ชอบ2ทีมเจ้าบ้านครับเอกมะขาวชี้ชัดฟันธงชอบเวสต์แฮมแล้วก็ลาโซนะครับอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันต่อเนื่องเลยนะครับ @eak99 วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับสวัสดีครับ